6 มายาจากอัตตา ที่ลวงตาขวางการตื่นรู้ ในการเดินทางทางจิตวิญญาณนั้น เราทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังค้นหาบางสิ่ง ที่ลึกซึ้งกว่าในชีวิตประจำวัน บางสิ่งที่ไม่ใช่เป็นเพียงความสำเร็จ หรือความสุขแบบชั่วครั้งชั่วคราว หากแต่เป็นความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ เส้นทางของการตื่นรู้ จึงไม่ใช่เพียงการเรียนรู้เพิ่มเติม แต่คือการลืมสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา และกลับมาเชื่อมต่อกับความจริงภายใน ที่เคยถูกบดบังไว้ด้วยความเชื่อผิดๆของอัตตา การตื่นรู้นั้นเริ่มต้นขึ้น ในขณะที่คุณกล้า ที่จะตั้งคำถามกับความคิดเดิมๆ และมองลึกเข้าไปในหัวใจของตนเองว่า อะไรคือสิ่งที่แท้จริง และอะไรคือสิ่งที่เราเพียงถูกทำให้เชื่อ แต่ในการเดินทางนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความตั้งใจดีเท่านั้น เพราะบ่อยครั้งความเชื่อที่ไม่จริง ความคิดที่สังคมได้ปลูกฝังมา ความกลัวที่อัตตาได้สร้างขึ้น ภาพลวงตาต่างๆ ที่สะสมมาโดยตลอดชีวิตของเรานั้น ล้วนคอยฉุดรั้งเราเอาไว้ ให้อยู่ในระดับการรับรู้เดิมๆ ที่เรียกกันว่ามิติที่สาม มิติที่เต็มไปด้วยความยึดติด การเปรียบเทียบ การแข่งขัน และความรู้สึกขาดพร่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณเคยสงสัยไหมว่า เพราะเหตุใด แม้ว่าคุณจะพยายามอย่างหนักเท่าไหร่ คุณก็ยังรู้สึกเหมือนติดอยู่กับที่อยู่ดี เหมือนกับมีบางอย่างมาคอยบดบังสายตา ไม่ให้เห็นความจริงของโลกใบนี้ ซึ่งนั่นอาจเป็นเพราะว่า คุณกำลังถูกดึงไว้ด้วยมายา6ประการ ที่เราจะมาสำรวจร่วมกันในคลิปนี้ โดยเมื่อคุณเริ่มเปิดใจ มองเห็นว่าอุปสรรคทางจิตวิญญาณจำนวนมาก ไม่ได้เป็นศัตรูจากภายนอก หากแต่เป็นความเชื่อที่ผิดๆ ซึ่งแฝงตัวอยู่ในจิตใจของคุณเอง ทุกอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยนไป โดยคุณจะพบว่า การหลุดพ้นไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่เคยคิด และการตื่นรู้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลย มันคือกระบวนการกลับสู่ความเรียบง่าย กลับสู่ความจริง และความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติภายใน เส้นทางนี้อาจมีความท้าทาย หากแต่มันเป็นเส้นทาง ที่พาคุณกลับไปหาตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่ไม่เคยถูกจำกัดเลยตั้งแต่แรก มายาข้อที่1คุณคือสิ่งต่างๆที่คุณครอบครอง หนึ่งในมายาที่ทรงพลังที่สุดของอัตตา คือการที่ทำให้คุณเชื่อว่า ตัวตนของคุณนั้น ถูกกำหนดด้วยสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ เงินทอง หรือสิ่งของที่สะท้อนความสำเร็จภายนอกของคุณ โลกสมัยใหม่ในปัจจุบันนั้น ได้คอยย้ำเตือนคุณอยู่เสมอว่า ถ้าหากคุณมีมาก คุณก็มีค่า แต่ถ้าคุณมีน้อย คุณก็ด้อยค่า ความเชื่อนี้ค่อยๆแทรกซึมลงไปในชีวิต จนทำให้หลายคนเดินทางผิดทิศ เพราะการทุ่มเทพลังทั้งหมดไป กับการคอยสะสมสิ่งของต่างๆ แทนการเติมเต็มหัวใจของตนเอง ในความเป็นจริงแล้ว ความยึดติดในวัตถุนั้นทำให้จิตใจหนักขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว โดยหากยิ่งสะสมมาก คุณก็จะยิ่งกังวลมาก กลัวที่จะเสียสิ่งของเหล่านั้นไป และในความกลัวนี้เอง ที่ทำให้ความสงบภายในค่อยๆหายไป ในแนวทางของเต่านั้น ได้เสนอภาพที่อ่อนโยนกว่า ภาพของมนุษย์ที่ไม่ต้องกอดสิ่งของเอาไว้แน่น แต่ยอมให้ชีวิตได้ไหลไป ตามกระแสธรรมชาติได้อย่างเป็นอิสระ เล่าจื้อได้พูดไว้อย่างชัดเจนว่า ความพอเพียงและความเรียบง่ายนั้น คือประตูสู่ความสุขที่ลึกซึ้งกว่าความมั่งคั่งใดๆ เมื่อคุณเริ่มมองเห็นว่าคุณค่าในตัวคุณ ไม่ได้เกิดจากสิ่งใดที่คุณถืออยู่ในมือ แต่เกิดจากสิ่งที่อยู่ในหัวใจ การรับรู้ของคุณก็จะเปลี่ยนไปในทันที คุณจะเริ่มหันกลับมาใส่ใจในความสงบ ความเมตตา และการเติบโตภายใน คุณสมบัติที่ไม่มีสิ่งใดภายนอกจะมอบให้ได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยตัวเอง ออกจากมิติแห่งการเปรียบเทียบ และนับเป็นก้าวแรกของการกลับมา เพื่อรู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของคุณอีกครั้ง มายาข้อที่2คุณคือจำนวนผลงาน จากความสำเร็จของคุณ อีกหนึ่งความเชื่อที่สังคมได้บ่มเพาะมาอย่างยาวนาน คือความคิดที่ว่า คุณจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณสำเร็จตามมาตรฐานที่ยอมรับกันของโลกภายนอก ตั้งแต่ในวัยเด็กนั้น คุณอาจถูกสอนมาให้ต้องแข่งขัน ต้องทำคะแนนสูงๆให้เด่นกว่าใคร ต้องสะสมของรางวัล หรือพิสูจน์คุณค่าของคุณเอง ผ่านทางตำแหน่ง หรือสถานะทางสังคม ความคิดเช่นนี้เอง ที่ค่อยๆหล่อหลอมให้คุณเชื่อว่า ถ้าคุณไม่โดดเด่นขึ้นมา คุณก็ไม่มีค่าอย่างเพียงพอ แต่ความจริงแล้วนั้น ความสำเร็จที่โลกภายนอกยกย่อง เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเท่านั้น เมื่อคุณทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อวิ่งไล่ตามหามันอย่างไม่หยุดหย่อน คุณก็อาจหลงลืมเสียงที่เบาบางที่สุดในหัวใจ เสียงที่คอยถามคุณอยู่ตลอดว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่นี้ มันสอดคล้องกับหัวใจของฉันจริงๆหรือไม่ ในมุมมองของลัทธิเต๋า ความสำเร็จภายนอกเป็นเพียงเงาสะท้อนชั่วคราว หากแต่ความสำเร็จภายใน ความสงบ ความจริงใจ ความรัก และความสมดุลของชีวิต ตั้งอยู่บนพื้นฐานของจิตวิญญาณที่มั่นคง เมื่อคุณสามารถทำสิ่งใด โดยที่ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการให้ใครหันมามอง คุณกำลังหลุดออกจากวังวนของอัตตา และกำลังก้าวสู่ความสำเร็จอีกรูปแบบหนึ่งที่ลึกซึ้งกว่า โดยเมื่อคุณตระหนักได้ว่า คุณค่าของคุณไม่ใช่จากจำนวนรางวัล ไม่ใช่จากตำแหน่งหน้าที่การงาน แม้แต่จากยอดจำนวนผู้ติดตาม แต่คือความสอดคล้องระหว่างการกระทำและหัวใจ แล้วคุณก็จะพบว่า ความสำเร็จแท้จริงนั้นเกิดขึ้นจากสองด้าน ทั้งการสำฤทธิ์ภายนอก และความงอกงามจากภายในที่เท่าเทียมกัน มายาข้อที่ 3 คุณต้องได้รับการยอมรับจากผู้อื่น อัตตามีวิธีการอันแสนแนบเนียน ในการทำให้คุณพึ่งพาความคิดเห็นของคนรอบข้าง คุณอาจรู้สึกกังวลเมื่อถูกมองข้าม คุณดีใจเมื่อใครๆต่างมาชื่นชม และเศร้าใจเมื่อถูกปฏิเสธ วงจรของการแสวงหาการยอมรับนี้ ดูเหมือนกับเป็นการสร้างแรงผลักดัน หากแต่แท้ที่จริงแล้ว มันค่อยๆกลืนกินความเป็นตัวเองของคุณไปโดยไม่รู้ตัว คุณอาจปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เข้ากับความคาดหวังของคนอื่น จนในที่สุดก็หลงลืมไปว่า ตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นอย่างไร เต๋ามีคำสอนที่ทรงพลังมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ สิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับฉัน มันไม่ใช่เรื่องของฉัน นั่นเพราะความคิดเห็นของผู้อื่นนั้น ไม่ใช่ความจริงของชีวิตคุณ แต่เป็นเพียงภาพสะท้อนจากมุมมองของเขาเอง เมื่อคุณหยุดพยายามทำให้ทุกคนพอใจ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงภายในของตนเองดังขึ้น เสียงที่เคยถูกกลบด้วยความกลัว และความคาดหวังต่างๆจากสังคม เมื่อคุณยอมรับตัวเอง โดยไม่ต้องรอการอนุมัติจากใคร คุณจะพบกับเสรีภาพภายใน คุณจะเดินทางไปได้อย่างมั่นคง โดยไม่หวั่นไหวต่อคำชม หรือคำวิจารณ์ของใครๆ และความสัมพันธ์ของคุณกับโลกนี้ ก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นั่นเพราะคุณเริ่มดำเนินชีวิตจากความจริง ที่ไม่ใช่จากการต้องแสดง เพื่อให้ใครรักหรือตัดสินคุณ มายาข้อที่ 4 คุณแยกขาดจากผู้อื่น ในโลกสมัยใหม่นั้น มักผลักดันให้ผู้คนแข่งขันกันอย่างต่อเนื่อง แข่งขันเพื่อให้เหนือกว่า เพื่อให้เป็นผู้ชนะ มากกว่าการหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว โดยวัฒนธรรมเช่นนี้เอง ที่สร้างภาพลวงตาขึ้นมาว่า คุณกับผู้อื่นนั้น คือฝ่ายที่ตรงข้ามกัน ทั้งที่ความจริงแล้ว เราทุกคนถูกสร้างขึ้นจากพลังชีวิตเดียวกัน และเชื่อมโยงกันในระดับที่ลึก เกินกว่าที่ตาเปล่าจะมองเห็นได้ เมื่ออัตตาทำให้คุณเชื่อว่า ฉันกับเขา แยกขาด เป็นคนละส่วนกัน คุณจะเริ่มรู้สึกแยกตัว โดดเดี่ยว และเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ แต่หากคุณลองกลับมาคิดว่า ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนั้น ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของพลวัตเดียวกัน โดยในระดับโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น เราก็ต่างหายใจในอากาศเดียวกัน รับแสงจากอาทิตย์ดวงเดียวกัน และก็ต่างได้รับผลกระทบ จากสิ่งที่ผู้อื่นทำไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มมองเห็นในสิ่งนี้ ความเชื่อเรื่องการแยกขาดจากกัน ก็จะค่อยๆสลายลงไป แล้วแทนที่ด้วยความเข้าใจที่ว่า ทุกคนคือกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน การปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตา ด้วยความเห็นใจ และความร่วมมือกันนั้น จึงไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีคุณธรรม แต่เพราะมันคือธรรมชาติที่แท้จริง ของการมีชีวิตในแบบที่เป็นหนึ่งเดียว เมื่อคุณรู้สึกถึงความเชื่อมโยงนี้ได้อย่างลึกซึ้ง คุณจะเห็นว่าความสงบของคุณ ล้วนเกี่ยวพันกันกับความสงบของผู้อื่นเสมอ และการเติบโตของคุณ ก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ โดยไม่ยกระดับคนรอบข้างไปอย่างพร้อมกัน มายาข้อที่ 5 สิ่งที่คุณขาดอยู่นั้น ต่างก็อยู่ภายนอกตัวคุณ นี่คือมายาที่ทำให้มนุษย์หลงทางมานาน โดยอัตตาพยายามทำให้คุณเชื่อว่า ถ้าคุณได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสำเร็จ ความมั่นคง หรือความสุขสมหวังในชีวิต คุณก็จะสมบูรณ์แบบในที่สุด หากแต่ไม่ว่าจะได้มามากเพียงใด ความรู้สึกว่าขาดเหล่านั้น ก็จะยังคงมีอยู่เสมอ นั่นเพราะคุณกำลังพยายามเติมบางสิ่ง ที่ไม่ได้หายไปไหนเลยตั้งแต่แรก แม้แต่ความศักดิ์สิทธิ์ และพลังแห่งการสร้างสรรค์นั้น ก็ล้วนดำรงอยู่ในตัวของคุณเสมอ โดยสิ่งที่คุณแสวงหานั้นไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ในระดับความถี่ของจิตใจคุณเอง เมื่อคุณปรับจิตใจให้สอดคล้องกับความสงบ ความมั่นคง และความรู้สึกว่ามีอย่างเพียงพอ คุณจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลังนั้นให้เข้ามาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนสายน้ำที่ไหลไป หาความสมดุลของมันเองได้โดยเสมอ เมื่อคุณหยุดวิ่งไล่ตาม และเริ่มกลับมาสอดคล้องกับภายใน คุณจะค้นพบว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการนั้น ต่างก็มีรากอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว และด้วยการรับรู้นี้เอง ที่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตในรูปแบบใหม่ ชีวิตที่ไม่ขับเคลื่อนด้วยความขาดอีกต่อไป แต่จะขับเคลื่อนด้วยการเติมเต็ม ที่มาจากภายในอย่างแท้จริง มายาข้อที่ 6 คุณแยกขาดจากจักรวาล พระเจ้า หรือความศักดิ์สิทธิ์ นี่คือมายาที่ลึกที่สุด และทรงพลังมากที่สุด เพราะมันหมายถึงการตัดคุณออกจากแหล่งพลังงานอันบริสุทธิ์ พลังงานอันยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล พระเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ในความหมายสูงสุดที่คุณหมายถึงและเข้าใจ อัตตาทำให้คุณเชื่อว่า คุณตัวเล็ก คุณไม่คู่ควร หรือคุณแยกขาดจากพลังอันศักดิ์สิทธิ์ใดๆ โดยการเชื่อเช่นนี้เอง ที่ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความกลัว ความรู้สึกโดดเดี่ยว ด้อยค่า และไม่มั่นคงทางจิตวิญญาณ หากแต่ทุกคำสอนทางศาสนา และจิตวิญญาณชั้นสูงนั้น กลับบอกกับเราว่า แก่นแท้ของคุณคือส่วนหนึ่งของความศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่แล้ว และไม่ว่าจะเรียกสิ่งนั้นว่าอย่างไร จิตสำนึกอันบริสุทธิ์นั้น ก็ล้วนมุ่งไปสู่ความหมายเดียวกัน และคุณก็ไม่เคยถูกแยก ถูกตัดขาดจากแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตเลย แม้จะเพียงแค่ชั่วขณะเดียว เมื่อคุณหันกลับเข้ามาหาความสงบภายใน คุณจะพบว่าในความลึกที่สุดของตัวตนนั้น คุณคือความรัก คือความสงบ คือความสว่าง และคือความไม่สิ้นสุด ความศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่เคยอยู่ไกล ไม่เคยอยู่ที่ไหนภายนอกตัวคุณ หากแต่แทรกซึมอยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกความคิด และในสภาวะความเป็นคุณในทุกห้วงขณะ โดยการตระหนักได้เช่นนี้เอง ที่จะสามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ชีวิตไปได้ทั้งหมด คุณเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ มองเห็นคุณค่าในทุกสรรพสิ่ง และรู้สึกถึงการเป็นหนึ่งเดียว ที่ไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดออกมาได้ นี่คือหัวใจของการตื่นรู้ คือการเห็นว่าคุณเป็นทั้งผู้เดินทาง และเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลในเวลาเดียวกัน เมื่อคุณได้มองเห็นความจริงของทั้งหกมายา ที่อัตตาได้สร้างขึ้นมาแล้ว คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าโลกภายในของคุณ จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป ราวกับว่าม่านหมอกที่เคยบังทัศนวิสัยเอาไว้ ได้ค่อยๆสลายตัวไปทีละน้อย คุณอาจเริ่มมองเห็นรากเหง้าของความคิด ความกลัว และความยึดติด ที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนความจริงอย่างแนบเนียน แต่แท้จริงแล้ว มันเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ความเคยชินปั้นแต่งขึ้น โดยการตระหนักรู้เช่นนี้เอง ที่คือก้าวสำคัญของการตื่นรู้ เพราะเมื่อคุณเห็นมายาได้ คุณก็มีอิสระที่จะวางมันลงได้เช่นกัน ทุกครั้งที่คุณปล่อยวางความเชื่อ ที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง คุณจะรู้สึกถึงพื้นที่ว่างใหม่ภายในหัวใจ พื้นที่ที่กว้างขึ้น สว่างขึ้น และเบาสบายขึ้น ความนิ่งอันสงบนี้ เริ่มเข้ามาแทนที่ความต้องการ การเปรียบเทียบ และการแสวงหาที่ไม่สิ้นสุด คุณอาจสังเกตว่าตัวเองรับรู้โลกอย่างลึกซึ้งขึ้น มองเห็นความงามในสิ่งเล็กน้อยมากขึ้น และเชื่อมโยงกับผู้คนอย่างจริงใจ เพราะคุณไม่ได้มองจากสายตาของอัตตาอีกต่อไป แต่จากหัวใจที่เปิดกว้างและเป็นอิสระ ท้ายที่สุดแล้ว การเดินทางสู่การตื่นรู้นั้น ไม่ใช่การวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่คือการเดินอย่างรู้ตัวในทุกย่างก้าว การเรียนรู้ที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความจริงภายในอย่างอ่อนโยน คุณจะพบว่าการตื่นรู้ ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือสภาวะที่ค่อยๆเบ่งบานจากภายใน เมื่อคุณพร้อมที่จะมองเห็นมันได้อย่างแท้จริง และเมื่อวันหนึ่งที่คุณมองย้อนกลับไป คุณก็อาจจะค้นพบว่า สิ่งที่คุณแสวงหามาโดยตลอดนั้น ล้วนอยู่กับคุณโดยเสมอมา เพียงแค่ว่าในวันนี้ คุณเริ่มเห็นมันได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเอง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ